สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเราได้ทำการหาขนาดห้องหรือหาขนาดของ บี ที ยู ได้ ซึ่งห้องที่ผมที่จะติดตั้งนี้ก็ เป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ครับที่เราจะต้องการหาแอร์มาติดตั้ง วันนี้เราก็มีโอกาสได้ สอบหาครับก็ไปเจอเครื่องเครื่องหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องมือสองท่านผู้ชม เราได้ทำการซื้อมาเพื่อจะมาทำการติดตั้ง และจะเป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย ส่วน การติดตั้ง แอร์มือสองครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วจะเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปท่านผู้ชม ว่าจะมีความคุ้มค่าขนาดไหนกับการติดตั้งแอร์มือสอง ตัวนี้เป็นคอยเย็นครับท่านผู้ชม เป็นของ ฟูราโน่ ขนาดของเครื่องตัวนี้ก็ หลังจากที่ไปสอบถามกันแล้วรุ่นนี้ก็จะเป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ครับ ตัวนี้เป็นคอยเย็น ส่วนคอยร้อน คอยร้อนตัวนี้จะเป็นของ หลังๆท่านผู้ชมสติกเกอร์หายหมดละ แต่จะเป็นของ แอล จี ครับตัวนี้ แอล จี สเปคตรงไหนเนาะ อ่าสเปคของเครื่อง อชื่อรุ่นนะท่านผู้ชม ดูยากนิดนึงตัวเล็กมากเลย เป็นใช้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัม อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งชุด หรือว่าหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวเราจะมาทำการ ก่อนติดตั้ง เราจะมาทำการตรวจเช็ค ว่าแต่ละเครื่องนี้พร้อมจะใช้งานหรือเปล่า โดยเราจะเช็คที่คอยเย็นก่อนเสร็จแล้วก็จะมาเช็คที่คอยร้อน เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คคอยเย็นครับว่า คอยเย็นนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเพราะตัวนี้เป็นแอร์มือสอง สายเส้นนี้นะที่หน้าปัดเนี้ย น่าจะเป็นตัว บอกอุณหภูมิหรือบอก น่าจะเป็นตัวเลขบอกอะไรสักอย่างหนึ่งตัวเนี้ยแต่ต้องรอเช็คเครื่องก่อนถึงจะรู้ว่าว่าตัวนี้สายเป็น แสดงผลแบบไหน แต่สายเส้นเนี้ย สายไฟเข้าเครื่อง เป็นสายอ่อนท่านผู้ชมก็จะมีทั้งหมดสามเส้น ก็คือสี บราวน์ครับหรือสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นสายสายลาย หรือสายที่มีไฟ ส่วนสายสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นสาย N ครับหรือสาย neutral ส่วน เขียวเหลืองนี่ก็จะเป็นสายดิน ตัวนี้ก็จะมีผังบอกชัดเจนครับ ตำแหน่งที่คอยเย็น นี่คือตัว ตัวคอยเย็นครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นตัวคอยร้อน สายที่จะเชื่อมต่อถึงกันที่เป็นสายไฟนะท่านผู้ชมก็จะมีสายสี brown หรือสายสีน้ำตาล blue ก็สีฟ้าสองเส้นครับท่านผู้ชมส่วนตัว yellow green นี่ก็จะเป็นสายสีเหลือง ก็จะมีทั้งหมดสามสามเส้นที่จะเชื่อมต่อไปที่คอยร้อน แต่ในความเป็นจริงท่านผู้ชมไอ้สาย สาย yellow หรือว่าสายดินเนี่ย ปกติก็ เราจะไม่ได้เชื่อมต่อจากคอยคอยเย็นไปหาคอยร้อนนะท่านผู้ชมส่วนตัวนี้เราอาจจะต่อหลักดินอีกต่างหากก็ได้ ซึ่งในในการใช้งานงานของตัวเนี้ยเขาจะต่อแค่สองเส้น ก็คือสายแข็งเนี่ย ตัวนี้จะไปที่คอยร้อน ซึ่งการตำแหน่งก็จะมีบอกชัดเจนท่านผู้ชม สายไปที่คอยร้อนนะนี่เบอร์หนึ่งครับท่านผู้ชมก็จะเป็นสายสีน้ำตาล เบอร์สองนี่ก็จะเป็นสายสีน้ำเงิน สีฟ้า มีหนึ่งสองครับท่านผู้ชมที่จะไปที่คอยร้อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายดินเราจะเชื่อมต่อจะต่อไปก็ได้ไม่หรือไม่ต่อไปก็ได้หรือเราจะต่อต่างหากก็ได้แล้วแต่เรา เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อสายไฟเพื่อดูอาการ ว่าเครื่องนี้ใช้ได้หรือยัง A เป็น L ข้างบนข้างล่างเป็น N ตัวนี้ผมก็จะทำการ mark ไว้แล้วว่าขั้วเนี้ยเป็น L ส่วนหลอดไฟตัวเนี้ย ผมก็จะให้เป็น แทนคอยร้อนนะ N N L ครับเสียบถูกต้อง ติดแล้ว อ่าตอนนี้คอยเย็นทำงานท่านผู้ชม มอเตอร์หมุนแล้ว อันนี้ยังไม่ on เลยติดตั้งได้ไง โอเคครับ อันนี้สั่งงานที่เครื่องนะท่านผู้ชม ปุ่มเล็กเนี่ย อ่าตอนนี้ คอยเย็นทำงานนะดูดิว่าคอยร้อนจะสั่งมาที่คอยร้อนได้ป่ะ สั่งเครื่องตัวไหนเนี่ย เทอร์โบแล้วกันนะ เทอร์โบ พัดลมแรงขึ้น ไฟยังไม่ออกท่าน ไฟคอยร้อนยังไม่ออก ยังไม่เคยใช้แอร์เลย แฟน มาแล้วครับ คอยร้อนทำงานแล้ว ใช้เวลาสักครู่นะท่านผู้ชม พัดลม เบาสุด แรงขึ้น แรงขึ้นระดับสาม ออโต้อ๋อโอเคครับท่านผู้ชม ตรงรีโมทนี่ก็จะมี บอกรายละเอียดอยู่ว่า ระดับหนึ่ง สองสามอ่ะโอเคครับตัวนี้เข้าใจละ แปลว่าตรงนี้ คอยเย็นทำงานปกติครับเราสามารถที่จะสั่งมาสั่งไฟมาที่คอยร้อนได้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คคอยร้อนต่อครับ ตัวนี้ แผงคอยร้อนนะครับผู้ชม น่าจะรั่ว ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะรั่วบริเวณเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะดูก่อน ตัวนี้ แรงดัน เหมือนจะเก็บน้ำยาไว้ในคอมท่านผู้ชม แต่ว่าสาเหตุที่มันเก็บไม่อยู่เพราะว่า อ่าตรงนั้นมันรั่วน้ำยาเลยออกสังเกตดูว่าฟังเสียง จะมีเสียงน้ำยานิดนึง อ่ะแล้วก็หายครับ แข็ง หาย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาคือ จะมาเช็ครอยรั่วจากคอยล์ร้อนนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการตัดคอยล์ร้อนไปทำการเช็ครั่วก่อนครับท่านผู้ชม ถึงจะมาประกอบเข้าที่เดิมได้ ส่วนสภาพอย่างอื่นที่เราจะต้องเช็คต่อก็คือ มอเตอร์ครับ แต่ตรงนี้เราจะเช็คแค่ C run C run พัดลมแล้วก็ C run คอม สองตัว ตำแหน่งนี้ท่านผู้ชมตรงนี้เป็น common หรือว่าตัว C อ่ะครับ C จะเป็นตัว common เป็นสายรวมกัน ส่วนตัวนี้เป็น fan fan นะท่านผู้ชมก็คือพัดลมนี่ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นคอม เป็น C start คอม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน เพื่อความ กลัวผิดพลาดนะแต่เราจะทำการ mark ไว้ก่อน ตัว mark สีแดงนี้ไว้ว่าเป็นฝั่งเนี้ย การมีจิกแต้มนะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงเนี้ย เป็นขั้วเดี๋ยวจะถอด C มาเช็คกัน จับไปที่ common ท่านผู้ชมตัว C common จับเลยครับ วัดตัวแรกก่อน ได้ที่ สามสิบจุดห้า ไมโคร ตัว หนึ่งจุดห้า ไมโครท่านผู้ชม สามสิบกับ หนึ่งจุดห้า สามสิบกับ หนึ่งจุดห้า โอเคครับ capacitor นี้ไม่เสีย ผมจะตัดตำแหน่งเนี้ย แล้วก็ตำแหน่งเนี้ย เดี๋ยวจะเอาคอยล์ร้อนตัวนี้ออกมาเช็ครั่ว คราวนี้เราก็จะมาทดสอบคอม ว่าคอมนี้ใช้ได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ก็ต่อสายให้เรียบร้อย แล้วเสียบปลั๊ก ฝั่งนี้ก็จะเป็น L เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เสียบปลั๊กลงแล้วครับ อ่าโอเคครับเสียงคอมก็ปกติ โอเคครับแรงอัดดี แต่ก่อนที่จะทดสอบท่านผู้ชมนะเนี่ยอย่าลืมครับไขควงเช็คไฟ หรือว่ามิเตอร์ก็ได้ วัดระหว่างตัวเนี้ย กับโครง ตัวนี้เป็นโครงครับ กับตัว L เนี่ย วัดดูว่ามันลงโครงหรือเปล่า เพราะไม่เช่นนั้น เครื่องอาจจะเสียมาเราอาจจะไม่รู้ก็จะทำให้เราโดนไฟดูดได้ วิธีวัดก็ไม่ยากท่านผู้ชม ตั้งไปที่ส่งเสียงครับ จิ้มไปที่ L ครับท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็วัดที่โครง จะต้องไม่ดังนะท่านผู้ชมเนี่ย จะต้องไม่ดังถ้าก็ดังนี่ก็หมายถึงว่า สายลายเนี่ยรั่วลงโครงแล้ว โอเค นี่เราก็จะมาทำความสะอาดครับ ให้เรียบร้อย บางทีอาจจะทาสีกันสนิมลงไปด้วยท่านผู้ชมเพื่อให้อายุการใช้งานได้ยืดยาวขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะทำทีหลังครับ เราจะไปตรวจเช็คที่แผงคอยล์ร้อนก่อนว่าสาเหตุมันรั่วรั่วจากตรงไหน